มิเกลจะไปไหนคะ
จะไป
เกลจะไปไหน
น้ำโขง
น้ำโขงเหรอ
เที่ยวไปเที่ยว
เกลจะไปน้ำโขงค่ะ
ไปน้ำโขง ไอดิน
เห็นน้องมิเกลไหมนี่
ไปเลยรีบไปเลย รีบไปเลย เรือเอา พี่ไปทางนี้ ไปแล้วตอง มาอะไรน่ะ
Let's go. Let's go.
แม่ครูเหรอ
Let's go. Let's go.
แม่ครูอยู่บ้านผม
ไม่ใช่แมคโคร <laughs> ป่ะ น้องมิเกลจะไปไหนคะ ไปไหน ไปไหน พิมพ์ไปไหน จะไปไหนคะ
ทุกคน
เกลเกล เกล
ทำไมมันเป็นอย่าง
นี่นะ เกล เกลขา เกลขา
มันใกล้
บ๊ายบายน้องเลย บ๊ายบายน้องเลย
พี่บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย หนูทำไม
มีเรือไหมมีเรือไหม
รีบไปเร็วรีบไปเร็ว รีบไปเร็วรีบไปเร็ว รีบไป ว้าวเยี่ยม
เกล ไหนน้ำโขงอยู่ไหน น้ำโขงอยู่ไหนน้ำโขงอยู่ไหน น้ำโขงอยู่ไหน ไหนน้ำโขงอ่ะ
น้ำโขงอยู่นู่น
นู่นเหรอ
ดูได้แล้ว เรือเรือเรือ
เรือ ไหนไหนเรือ
เรือหนูนู่นเรืออยู่ไก้ลๆ
โอ เรืออยู่นู่น
มันอยู่ไกลๆดก
ถึงหรือยัง ถึงยัง
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ไหน ไหนเรืออยู่ไหนน้ำโขงอยู่ไหน
เรือหนูนู่น
น้ำโขงล่ะ น้ำโขงล่ะ
น้ำของก็อยู่นู่นน้ำของ
<laughs> มิเกลมาเที่ยวที่ไหนคะนี่ มิเกลมาเที่ยวที่ไหน
แม่โคหนูไหน
แม่โขงอยู่ไหน
ไม่รู้ก็ไม่รู้
ดูวิวครับดูวิวน้ำโขงครับ
ไม่เห็นจะสวยเลย
พี่หวายไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
<laughs> เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน
พี่ไว้หนูนี่แหละ
มาลงไปดูข้างล่างกันเนาะ ขึ้นไปขึ้น
ไปดู ข้างล่าง
ไปแล้วนะ
อ้า
พี่อิ๋ม
ว
ทำไมเธอน่ารักขนาดนั้น
รถตักรถตัก
มันไม่สวยเลย
รถตัก รถตัก
รถตักเหรอ
ตักที่ดิน
รถตักที่ดิน
มันตักที่ดินได้เองละมาเกินไป
นู่นไงชมวิวสวยๆเห็นไหมน่ะ
อ้าว มีคนด้วยมีคนด้วย เอ้ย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 
ไปเดี๋ยวลงไปเล่นกัน
เอ้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าววิวว้าววิว
ไหน
โอ้
ไหน
โอ้ ให้ลุงนะให้ลุง ให้ลุง ให้ลุงน้องโค้งอ่ะ ให้ลุงน้องโค้ง
โอ้ น้ำโขง
แล้วขอตักน้ำ ให้น้ำโค้งใหญ่นะ
เกลลงมา ไม่เกลลงมาหายด้วย
ลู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  ลู
ลงไปเลยน้องคงก็ได้
ลงมา
แบ
ว้าว ไปเล่นน้ำโค้งดีกว่า น้องจะเล่นน้ำนะ
ไปเดินเล่น น้องมิเกลพามาเที่ยวน้ำโขงครับวันนี้ครับ
มาก มากเลย
ไปมิเกลไปเที่ยวน้ำโขงกัน
กับพี่หวาย กับพี่บูหวายพี่บูหวาย
โอ้ ยว่าดีๆว่าดีๆว่าดีๆ
พี่โมไหว
พี่บูหวาย
กับใครอีก
เอ้า
กับใครอีก
คือย่างอะไรวะเกล
กับพี่อิ๋ม
กับใครอีกมิเกล
ขัดเดียวด้วย
กับพี่อิ๋มด้วย ไม่ทางยางเพิ่น
เอ้า
ไป
พี่ล้ม
ไปแล้ว
เอา
ไม่เห็นเหตุ
เอา พี่ไม่เห็นน่ะ
เอ้า รับกล้องอะไรเองเหตุ
พี่ไม่เห็นน่ะ
เดิน
พี่ไม่เห็น
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด
ไปเร็ว
หยุด ดูสิ
ซื้อมาเป็นเลย
บุ้งเรืออยู่ที่
ไม่ให้พี่ไบร์ทถ่ายไม่ไป บายบายก่อน
เห็นแล้ว
บายบายเรือ
เห็นเรือแล้ว หนูใต้น้ำ
นี
บาย่บายสิ
ไป
ไป
ไปเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป
เอ๊ะ เรือไปเรือไปเรือไปเลย
พี่ไบร์ทก็ถ่ายแต่รูปจังเลย
ไม่ได้
มันสวย
มันสวยใช่ไหม
มันถือ กันไปก็มันถือ
เด็กๆอยู่นี่นะ
กันไปถือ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 
เอ้ยตรงนี้แหละมานั่งเบิ่ง
กันไปถือ ก็ในผม
บังไฟ พญานาค เอ้า เรื่องนี้กัน
มันสวยจริงๆ
อ่ะยืนยืนยืนพากันยืนสิ ยืน ยิ้มยิ้มหน่อย เกลขึ้นไปเร็วๆ
อ้าวรองเท้าหลุด
อ๋อรองเท้าหลุด
มาดูเร็ว
ขึ้นรถแล้วนะ ไปแล้ว
อ่ะไป
ไปเร็วๆ พี่ไบหู พี่ไบหู อ้าวเนี่ย
พี่ไหวหมู ใช่ไหมพี่ไหวหมูไหม
เร็วเกล
อ้าวเนี่ย เร็วพี่ พี่ดูด้วย เกี่ยวยิ้มไว้ทัน
คือรถคือรถ คือรถ
ดาบเด ดา
ร้องเพลง
ป้ากลับบ้านกันเถอะ
ด้วยนะ
บายบายเรือ
กลับบ้านกันเถอะบ๊ายบาย
บาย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 เรือ
บ๊ายบาย
บายบายดูเลย
บ๊ายบาย
เอา
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้อง
บายบายเรือบาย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 
บุ้ง
โอ้ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบายหน่อย
บายบายกล้อง
บ๊ายบายพี่อิ่มบ๊ายบายหน่อย
บายบายพี่
พี่หมูหวาย
เฮ้ย
พี่เลี้ยง <laughs> ไปสตาร์ทรถ
นกนาไม่อยู่
โอเคแค่
อุ้ย
นกนาไม่อยู่น้ำลุ่มนู่น ไม่น้ำ
ทำไมมันไม่ได้เนี่ยฮะ
นู่นเลย
ชึบเอานี่ได้ไหมนี่
นกนาไม่อยู่นี่
เฮ้ย
ว้าวดูใหญ่ดูเลย ไม่พูดใหญ่ ไม่พูดใหญ่ตั้งเลย ไม่พูดใหญ่
น้องแกดู
นี่ดูดูโอ้โหสกปรกมากเลย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเด็กเด็ก
ตัวใหญ่เลย
อะไร เรือใหญ่เลย เยอะเยอะ ว้าว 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 แล้วพอดูนู่น ไปไหน
ว้าย
แม่มากจังเลยอ่ะ มากจังเลย มากจังเลยอ่ะ มากจังเล
<laughs>
ย
เฮ้ยมีนกมิเกลดูนกดูหน่อยมิเกล
โอ้ บ้านก็ได
นกอะไรอ่ะนกเหยี่ยว้นกเหยี่ยว
แล้วโอ้ โอ้ โอ้
โอ้นกอะไรอ่ะนกอะไรอ่ะ
บ้านครับ บ้านเจครับ ที่ไม่บ้าน บ้านไปที่
บ้านใคร
บ้านมาที่ บ้านไปที่เอง บ้านไปที่ที่ละไกเอง เอ้ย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  เหรอ ใช่ พี่ไปด้วยก่อนนะ บอกป๊าป๊าก่อน บ้านมันที่
โอ้โห
บ้านมันที่นู่น
บ้านใครนะ
บ้านมันที่ไม่ใช่
ใครคือบ้านแม่ชี่อะไรคืออะไร
ที่บ้านมันที่ บ้านมันที่อยู่ตรงนี้ จากบ้านมัน จากบ้าน บ้านน้องยายอยู่มาติดกันบ้านน้องยายมาติดกัน
อืมอืม
สีสกปรก บ้านก็ไม่สวย โอ้ดอกไม้